เป็นยังไงล่ะ
พระอาจารย์ครับเพื่อนไม่เข้าใจผมเลย
ไหนมันเป็นยังไงไหนลองเล่ามาสิ
แบบทุกอย่างอะครับที่แบบผมชอบหรือว่า ผมทำอะที่มันไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาแบบมองผมเหมือนตัวประหลาดหรืออะไรสักอย่างที่แบบอยากให้เราอะเหมือนเขาซึ่ง ผมไม่โอเคอะผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวผมอย่างนี้ ผมไม่ได้อยากจะเป็นตามใคร เงี้ยครับ
โลกเรามันก็อย่างนี้แหละ ถ้าเราเข้าใจ คนอื่นเหมือนที่คนอื่นเข้าใจเรา หรือว่าคนอื่นเข้าใจเราเหมือนที่เราเข้าใจคนอื่นน่ะ โลกนี้มันก็ไม่มีการผิดใจขัดแย้งกันหรอก บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราชอบไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าคนอื่นชอบไม่เหมือนเรา จริงๆมีนิทานจะเล่าให้ฟังเรื่องนึงนะ มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่ง ปวดหัวมากเลยอะ หาหมอมาหลายหมอก็ไม่หาย จนกระทั่งวันหนึ่งมีพระรูปหนึ่งไม่ใช่พระอาจารย์นะเป็นพระรูปอื่น เดินเข้าไปหาเศรษฐี แล้วบอกว่ามีวิธีที่จะรักษาโรค จะแนะนำให้ วิธีก็คือให้เศรษฐีเนี่ยมองแต่สีเขียวอย่างเดียว ทุกอย่างรอบตัวต้องเป็นสีเขียวอย่างเดียว เศรษฐีก็เลยให้คนใช้ในบ้านเนี่ยเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเป็นสีเขียวหมดเลย เสื้อผ้า สีบ้าน ข้าวของเครื่องใช้ที่หลับที่นอน 3 เดือนผ่านไปก็ยังไม่หาย วันหนึ่งพระรูปเดิมนั่นแหละก็เดินกลับเข้าไป คนใช้ก็ห้ามนะไม่ให้เข้า แต่พระบอกว่าถ้าไม่ให้เข้าไปเศรษฐีไม่หายนะ ก็เลยเดินเข้าไปแล้วบอกเศรษฐีว่า เป็นยังไงบ้างการปวดหัว เศรษฐีบอกยังไม่หายเลย พระรูปนั้นก็ล้วงมือไปในย่าม แล้วหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมา รู้ไหมอะไร
ทิฟฟี่เหรอครับ
ไม่ใช่ทิฟฟี่แผงสีเขียวแน่นอน แว่นตาที่มีเลนส์สีเขียว แล้วใส่ไปในตาเศรษฐี วินาทีนั้นทุกอย่างในโลกเป็นสีเขียวหมดเลย มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่น มันอยู่ที่มุมมองของเรา เราจะชอบหรือไม่ชอบคนอื่นจะเป็นยังไง มันอยู่ที่เรา เราปรับตัวเรา แค่นั้นก็พอ มัวแต่ไปปรับเปลี่ยนสิ่งอื่นเปลี่ยนคนอื่น มันก็ไม่ได้อย่างใจเราหรอก เราไม่เคยชอบเหมือนเพื่อน ลองไปเล่นกับเพื่อนดูสิ เพื่อนเขาอาจจะชอบเล่นเกม ไม่ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนเรา หรืออาจจะชอบกีฬาไม่เหมือนเรา หรือว่า อาจจะเวลาไม่ตรงกัน ก็ลองปรับให้ตรงกันดู อย่างน้อยก็ไม่เสียเพื่อนนะ
ครับ
เพื่อนก็ไม่เสียเราไปด้วย อย่าให้ มิตรภาพ จางหายไปเพราะว่าความเอาแต่ใจของตัวเอง